พารากราฟที่ หนึ่ง สามศูนย์ศูนย์ คำ สถานการณ์ในนครหลวงอัมคอของประเทศกัมราเนียกำลังเดือดขึ้นทุกชั่วโมงเมื่อมีรายงานจากสำนักข่าวอิสระหลายแห่งว่าเศรษฐกิจของประเทศกำลังเข้าสู่สภาวะล้มละลายอย่างหนักและผู้นำสูงสุดทาเรนฮุนซาที่เคยถูกมองว่าแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคกลับประสบปัญหาไม่สามารถจ่ายเงินเดือนให้กับองครักษ์ประจำทำเนียบซึ่งเป็นกองกำลังที่ได้รับการฝึกอย่างเข้มงวดและเป็นกลไกความมั่นคงที่ค้ำจุนอำนาจของผู้นำมานานหลายปีรายงานระบุว่าเงินสำรองกลางของประเทศลดต่ำลงอย่างน่าตกใจหลังจากการลงทุนล้มเหลวหลาย โครงการทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่เจ้าหน้าที่ระดับสูงที่รู้สึกว่าตนถูกทอดทิ้งขณะเดียวกันประชาชนในเมืองหลวงก็เริ่มจับกลุ่มพูดคุยถึงความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลอาจสูญเสียความสามารถในการควบคุมสถานการณ์หากเสียงต่อต้านขยายวงกว้างขึ้นการล้มละลายครั้งนี้ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อระบบบริการสาธารณะแต่ยังสั่นคลอนโครงสร้างอำนาจของกัมราเนียอย่างรุนแรงนักวิเคราะห์บางรายถึงขั้นประเมินว่าจุดแตกหักอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อหากรัฐบาลไม่สามารถฟื้นความมั่นใจของกองกำลังประจำการได้ทันเวลาพารากราฟที่ สอง สามศูนย์ศูนย์ คำ ความเคลื่อนไหวล่าสุดระบุว่าในหมู่กองกำลังองครักษ์ประจำทำเนียบเริ่มมีความไม่สงบอย่างเห็นได้ชัดเมื่อนายทหารระดับผู้บังคับบัญชาออกมาเปิดเผยแบบไม่เปิดชื่อว่าเงินเดือนที่ค้างมานานกว่าสามเดือนกำลังทำให้กำลังพลจำนวนหนึ่งเริ่มคลายความภักดีต่อรัฐบาลกลางหลายคนต้องกู้เงินดัดแปลงอาชีพเสริมหรือแม้แต่ขายทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อเลี้ยงครอบครัวสถานการณ์ดังกล่าวถือเป็นสัญญาณอันตรายอย่างยิ่งเพราะกองกำลังนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่ผู้นำฮุนซาใช้ค้ำยันอำนาจมาตลอดช่วงหลายทศวรรษรายงานลับบางฉบับชี้ว่ากำลังมีเจ้าหน้าที่บาง ส่วนเริ่มติดต่อกับกลุ่มการเมืองฝ่ายค้านเพื่อหาทางออกให้กับประเทศในวันที่รัฐบาลไม่สามารถยืนหยัดได้อีกต่อไปการเคลื่อนไหวเช่นนี้ทำให้บรรยากาศภายในเมืองหลวงเต็มไปด้วยความระแวงและความเงียบผิดปกติที่ชวนให้หลายฝ่ายคิดว่าบางสิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นขณะที่นักวิชาการระบุว่าการสูญเสียความเชื่อมั่นของกองกำลังองครักษ์มักเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ในหลายประเทศทั่วโลกและกัมราเนียอาจกำลังก้าวเข้าสู่จุดนั้นแล้วพารากราฟที่ สาม สามศูนย์ศูนย์ คำในด้านของประชาชนความเดือดร้อนเริ่มแพร่กระจายไปทอ กู่มุมเมืองเมื่อสินค้านำเข้าเริ่มหายากราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นจนเกินกำลังซื้อและระบบสาธารณูปโภคเริ่มขัดข้องเป็นระยะผู้คนในตลาดกลางเมืองอัมคอต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงการบริหารที่ผิดพลาดของรัฐบาลบางกลุ่มถึงขั้นเรียกร้องให้ผู้นำรับผิดชอบต่อวิกฤตที่กำลังถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อนฝ่ายค้านในประเทศเองก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆผ่านเครือข่ายออนไลน์แม้รัฐบาลจะพยายามควบคุมสื่อแต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่เลวร้ายลงทุกวันทำให้เสียงวิจารณ์แผ่ขยายเร็วเกินกว่าจะควบคุมได้นักวิเคราะห์มองว่าหากแรงกดดันจากประชาชน และกองกำลังภายในเกิดพร้อมกันอาจกลายเป็นพายุการเมืองที่ยากจะหยุดยั้งไม่ว่ารัฐบาลจะใช้มาตรการใดก็ตามวิกฤตปัจจุบันจึงไม่ใช่เพียงปัญหาเศรษฐกิจแต่คือปัญหาความชอบธรรมของผู้นำที่กำลังถูกตั้งคำถามจากทุกฝ่ายพารากราฟที่ สี่ สามศูนย์ศูนย์ คำสถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้นเมื่อมีข่าวลือแพร่กระจายว่านายพลระดับสูงคนหนึ่งในกองกำลังองครักษ์กำลังรวบรวมผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อเตรียมเคลื่อนไหวหากรัฐบาลไม่สามารถหาเงินมาจ่ายค่าตอบแทนภายในสัปดาห์นี้ข่าวลือดังกล่าวแพร่ไวในโซเชียลของกัมราเนียจนสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในหม ผู้ประชาชนบางคนมองว่าการเปลี่ยนแปลงอาจเป็นทางรอดเดียวของประเทศ ขณะที่อีกกลุ่มกังวลว่าหากมีความเคลื่อนไหวทางทหารจริงอาจนำไปสู่วิกฤตที่คาดเดาไม่ได้รายงานจากวงในเผยว่าผู้นำฮุนซาเริ่มจัดประชุมลับกับนายทหารอาวุโสแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเงินเดือนค้างจ่ายได้เพราะคลังของรัฐแทบไม่เหลือเงินสดสำรองโดยผู้เชี่ยวชาญมองว่าหากรัฐบาลไม่สามารถควบคุมกองกำลังหลักได้ภายในเวลาอันใกล้ความเสี่ยงที่จะเกิดการเคลื่อนไหวต่อต้านในระดับทำเนียบรัฐบาลก็จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วพารากราฟที่ห้า สามศูนย์ศูนย์ คำบรรยากาศในนครหลวงช่วงค่ำเริ่มตึงเครียดยิ่งขึ้นเมื่อมีรายงานการเคลื่อนกำลังเงียบๆของรถหุ้มเกราะและกำลังทหารในหลายเขตแม้รัฐบาลจะออกแถลงการว่าเป็นการฝึกประจำปีแต่ผู้เชี่ยวชาญต่างเห็นตรงกันว่านี่เป็นสัญญาณของการเตรียมพร้อมรับเหตุไม่คาดฝันผู้สื่อข่าวในพื้นที่รายงานว่าหลายครอบครัวเริ่มกักตุนอาหารขณะที่ร้านค้าหลายแห่งปิดก่อนเวลาเพราะไม่มั่นใจความปลอดภัยในยามค่ำคืนนักวิเคราะห์บางคนเตือนว่าหากกองกำลังองครักษ์เกิดแตกแยกเป็นสองฝ่ายฝ่ายสนับสนุนผู้นำเดิมและฝ่ายที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงโอก หาสอเกิดความวุ่นวายในเมืองหลวงมีสูงมากความไม่แน่นอนนี้กำลังฉุดเสถียรภาพของกำราเนียลงอย่างต่อเนื่องและนักลงทุนต่างชาติเริ่มถอนทุนออกเป็นจำนวนมากซึ่งยิ่งซ้ำเติมวิกฤตการเงินในประเทศให้ย่ำแย่ลงไปอีกท่ามกลางความกดดันทางเศรษฐกิจการเมืองและความไม่พอใจในหมู่ทหารทำให้หลายฝ่ายประเมินตรงกันว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศใกล้จะมาถึงเต็มที